สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับรายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับและนี่คือหนึ่งในประเด็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผมจะใช้คำว่าเมื่อวานนี้ก็คงไม่ได้ครับอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับตลาดนักเตะซัมเมอร์รอบนี้เลยก็มีโอกาสเป็นได้นะครับเพราะถ้าเกิดเรื่องราวที่เรากำลังจะพูดหลังจากนี้เกิดขึ้นจริงครับนี่จะเป็นดิวที่ต้องบอกว่าต้องถูกบรรจุในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลครับเพราะว่ามูลค่าการย้ายทีมของนักเตะรายนี้อาจจะพุ่งสูงมากๆแน่นอนแหละครับบุคคลที่ทรงอิทธิพลในวงการฟุตบอลแบบเขาคนนี้เลือกที่จะย้ายไปที่ไหนที่นั่นต้องสั่นสะเทือนครับแล้วเรากำลังจะพูดถึงดิวบรรลือโลกของเลโอเนล Messi ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับสื่อต่างประเทศรายงานตรงกันนะครับว่าเลโอเนล Messi นั้นแจ้งต่อบอร์ดบริหารบาร์เซโลนาว่าตัวเขาต้องการยกเลิกสัญญาและย้ายทีมครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ทำให้วงการฟุตบอลตื่นตัวเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเรื่องของการย้ายทีมของเลโอเนล Messi เนี่ยนะครับสนนราคาค่าตัวที่เป็นค่าฉีกสัญญาจะอยู่ที่700ล้านยูโรแต่ความเป็นไปได้ต่างๆยังมีเกิดขึ้นในทฤษฎีสมคบคิดมากมายครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันว่าสถานีต่อไปของเลโอเนล Messi ถ้าเกิดเขาตัดสินใจย้ายออกจากคัมป์นูเขาจะโยกย้ายตัวเองไปยังที่ไหนเราจะไปพูดคุยกันครับสถานที่ต่อไปทั้ง4สถานที่ตรงกับใจของแฟนๆทุกคนหรือเปล่ามีทีมไหนบ้างที่เหมาะสมพอกับเลโอเนล Messi ครับทีมแรกเลยนะครับนั่นคือทีมที่มีนายเก่าของเขาเป็นผู้กุมบังเหียนอยู่นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมอยู่ณเวลานี้ครับก็ทำไมถึงยกแมนซิตี้เป็นทีมแรกนะครับต้องบอกว่าด้วยหลายปัจจัยครับมันทำให้เรามองเห็นว่าซิตี้ดูจะเป็นเต็งหนึ่งในดีลนี้ถ้าเกิดการเปิดโต๊ะเจรจาขึ้นจริงฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะมีทีมที่ไหนทุ่มงบ700ล้านยูโรเลยเหรอซึ่งแบบถ้าเอาความจริงนะครับเอาแบบสัตย์จริงเนี่ยทีมฟุตบอลในโลกจะทุ่มงบกับนักฟุตบอลอายุ33ปีแพงขนาด700ล้านยูโรเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะดูค่าตัวสูงมากเกินไปหน่อยนะครับถ้าระดับ Messi เนี่ยผมว่า100-200ล้านในวัย33ปีนะฮะต้องย้ำว่าในวัย33ปีมันมีสิทธิ์เป็นไปได้จะ700ล้านยูโรมันเหมือนกับสร้างทีมได้ทั้งทีมนะฮะในการเลือกซื้อเขาแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราเลือกแมนซิตี้มาไม่ใช่ว่าแมนซิตี้มีกำลังจ่ายมากที่สุดนะครับแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจครับและอีกข้อหนึ่งนะครับเรื่องราวของค่าตัว700ล้านยูโรเนี่ยมันจะมีออปชั่นพิเศษที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบาร์เซโลนาเหมือนจะทำข้อตกลงกับเลโอเนล Messi ไว้นั่นคือเรื่องราวของการขอยกเลิกสัญญาด้วยตัวเองแล้วก็สามารถย้ายทีมได้แต่ปรากฏว่าในแง่นี้นะครับก็มีหลายสื่อออกมาตีกันนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สัญญาข้อนี้ที่มีอยู่ในสัญญาของ Messi นะครับมันหมดไปตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้ว Messi ไม่สามารถใช้ออปชันนี้ได้แล้วแต่ทีมกฎหมายของเลโอเนล Messi ก็กำลังพูดคุยแล้วก็เจรจาหาช่องโหว่ตรงนี้ว่าจริงๆตลาดนักเตะรอบนี้มันผันผวนและปรวนแปร Messi ไม่สามารถที่จะตัดสินใจนะครับในการย้ายทีมได้ก่อนเดือนมิถุนาเพราะทัวร์นาเมนต์มันยังไม่จบอันนี้คือตามแหล่งข่าวจากต่างประเทศเท่านั้นเพราะฉะนั้นยังมีช่องโหว่อีกหลายช่องครับที่ทำให้เลโอเนล Messi อาจจะย้ายทีมด้วยค่าตัวที่ไม่ได้สูงถึง 100 ล้านยูโรครับครับกลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหากว่าความต้องการของ Messi คือมาเล่นที่เกาะอังกฤษเนี่ยผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูจะเป็นทีมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดครับเพราะว่าหาก Messi มาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าเนี่ยเขาก็จะได้หวนกลับมาร่วมงานกับผู้จัดการทีมที่คุ้นเคยอีกครั้งหนึ่งอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยนะครับเคยพาบาร์ซ่าครองความยิ่งใหญ่ร่วมกับ Messi โดยเฉพาะการกวาด 6 แชมป์ในซีซั่นเดียวเมื่อปี 2009 ครับสายการเล่นของเป๊ประบบการเล่น Messi คุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเขาได้กลับมาร่วมงานกันจริงเนี่ยก็เชื่อว่า Messi จะสามารถพาเรือใบสีฟ้าเนี่ยแล่นฉิวได้อย่างแน่นอนนะครับนี่ยังไม่รวมนะฮะในส่วนของบอร์ดบริหารที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ที่ Messi คุ้นเคยตั้งแต่สมัยอยู่บาร์ซ่าแล้วฮะทั้งเฟรันโซเรโนซิกี้เบเกริสไตน์นะครับเรียกว่าทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็บอร์ดบริหารเนี่ยทุกคนก็คุ้นเคยกับ Messi อย่างมากนะฮะแล้วก็เป็นแรงจูงใจชั้นดีให้กับ Messi ได้เลยนอกจากนี้เนี่ยนะครับ Messi ก็ยังมีเพื่อนสนิทอีกคนนึงนะครับที่อยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือเซร์คิโอ อาเกโรกุนนั่นเองนะครับก็ถือว่ายิ่งเข้าแก๊ปเลยถ้าย้ายมาร่วมทีมกับซิตี้ได้ร่วมงานกับโค้ชที่รู้ใจนะครับมีบอร์ดบริหารที่ไว้ใจได้แล้วก็ยังได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมอย่างกุนด้วยนะครับซึ่ง Messi ก็น่าจะแฮปปี้มากๆนะครับอีกเหตุผลสำคัญหนึ่งนะครับแมนซิตี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีกำลังทรัพย์มากพอในการแบกรับค่าเหนื่อยของ Messi ที่ต้องบอกว่ามหาศาลแน่นอนนะฮะถ้าหากว่าเกิดการย้ายขึ้นจริงปัจจุบันเนี่ยคร่าวๆเขาบอกว่ารับอยู่ราวๆ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าบางสื่อก็บอกว่า 900,000 ปอนด์บางสื่อก็ 600,000 คือมันไม่ตายตัวนะครับแต่ต้องใช้คำว่ามหาศาลมากๆเลยสำหรับรายรับของเลโอเนล Messi นะครับด้วยปัจจัยทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็เลยวิเคราะห์ออกมาได้ว่าแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่ Messi อาจจะไปร่วมทีมนะครับซึ่งจริงๆไม่ใช่แค่เรานะครับสื่อต่างประเทศหลายสื่อก็พูดคุยไปในทิศทางเดียวกันนะครับน่าสนใจมากๆโค้ชรู้ใจเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะครับบอร์ดบริหารที่ไว้ใจได้รวมถึงทีมที่มีกำลังทรัพย์มากพอนะครับและที่สำคัญครับเป้าหมายในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเลโอเนล Messi ก็ต้องการจะคว้าให้ได้ในขณะที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาก็ต้องการจะคว้าให้ได้เช่นเดียวกันเป้าหมายตรงกันแบบนี้กำลังทรัพย์พร้อมแบบนี้ปฏิเสธได้ยากครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ใช่เต็งหนึ่งในการคว้าตัวเลโอเนล Messi ครับเอาละครับพูดถึงเต็งหนึ่งไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีคู่แข่งอยู่เยอะมากๆนะครับและทีมที่ 2 ที่เราจะพูดถึงครับเป็นอีกหนึ่งทีมมหาเศรษฐีจากเมืองน้ำหอมครับปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับย้อนกลับไปเมื่อราวๆ1สัปดาห์ที่แล้วนะครับวากเนอร์ริเบโรนะฮะเอเย่นของเนย์ม่าร์นะก็ออกมาบอกว่าโอกาสที่ Messi จะย้ายไปอยู่กับปารีสมีความเป็นไปได้ง่ายกว่าที่เนย์ม่าร์จะ comeback ไปที่คัมป์นูอีกครั้งนะซึ่งการจั่วหัวสำคัญจากปากของเอเย่นคนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยืนยันได้ระดับหนึ่งครับว่าปารีสเองเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่มีความสามารถมากพอที่จะดึงตัว Messi มาร่วมทีมได้จริงๆอีกประเด็นใหญ่ที่ทำให้เรามองว่าปารีสเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสดึงตัว Messi ครับเพราะ Messi เองเนี่ยก็โหยหาและก็คิดถึงการเล่นฟุตบอลร่วมกับเนย์ม่าร์มาโดยตลอดนะครับในยุค3ประสานเนี่ย MSN นะฮะ Messi ซัวเรสและเนย์ม่าร์ยังคงเป็นหนึ่งใน3ประสานที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดเล่นได้เข้าขากันมากๆครับคว้าแชมป์ยุโรปก็คว้ามาด้วยกันก็ตั้งแต่ที่เนย์ม่าร์ย้ายออกไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่มีใครเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของเนย์ม่าร์ได้อีกเลยสำหรับบาร์เซโลนานะครับฉะนั้นหาก Messi เนี่ยอยากจะกลับไปประสานงานกับเนย์ม่าร์และเอ็มบัปเป้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีโอกาสเป็นไปได้เพื่อเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก็ น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของเมสซี่เช่นเดียวกันครับที่ยังต้องการจะเล่นฟุตบอลในระดับสูงอยู่ อีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องทุนทรัพย์เนี่ยเจ้าของสโมสรปารีสอย่างนาเซอร์อาเคลาฟีเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเรื่องของเงินเผลอๆเนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งด้านการเงินที่สามารถเสนอเม็ดเงินให้ได้มากกว่าสโมสรอื่นด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยนะฮะองค์ประกอบทีมโดยการมีเพื่อนที่รู้ใจอย่างเนย์ม่าร์นะฮะเป็นน้องรักเลย และเม็ดเงินที่ปารีสสามารถเสนอได้ ก็น่าทำให้ปารีสเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่น่าสนใจครับในดีลนี้ของเลโอเนลเมสซี่แต่ว่าภาษีเนี่ยอาจจะน้อยกว่าตรงที่โค้ชที่รู้ใจเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทูเคิลกับเมสซี่ไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะฮะก็อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ดูด้อยกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหน่อยนะครับก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนหยิบมาวิเคราะห์นะฮะแล้วก็พูดคุยกัน น่าสนใจครับปารีสเองเนี่ยเวลาต้องการใครเนี่ยก็เอาให้ได้แล้วก็ได้จริงด้วยครับเนี่ยแหละครับก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นปารีสหรือเปล่าสำคัญไปมากกว่านั้นนะครับในส่วนของการทุ่มเงินซื้อนักเตะนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยพี่แล้วกฎ Financial Fair Play Man City กับปารีสจะไม่โดนหรอ ก็อย่างที่บอกครับในรายของ Man City และปารีสเนี่ยผมมองว่าถ้าเขาจะได้ตัวเมสซี่มาจริงเนี่ยคงจะต้องมีการตกลงเจรจา แต่ว่าไม่ใช่ราคาที่ 700 ล้านยูโรแน่นอนนะครับไม่น่าจะมีใครกล้าจ่ายในราคานี้สำคัญตรงที่เมสซี่อาจจะต้องออกแรงผลักดันดีลนี้ด้วยตัวเอง เพื่อที่จะส่งเรื่องไปทางชั้นศาลไหมดูไหมว่าไอการยกเลิกสัญญาการขอย้ายตัวของเจ้าตัวที่แบบขอย้ายได้เลยอะไรแบบนี้มันเหลื่อมล้ำเรื่องของกฎเรื่องของเวลาหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่เรายังต้องติดตามกันต่อไป ผมเชื่อว่าตลอดซัมเมอร์ของการซื้อตัวนักเตะในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับมันจะร้อนระอุไปด้วยประเด็นของเลโอเนลเมสซี่แน่นอนอ่ะฮะไปถึงทีมที่3นะครับที่หยิบยกขึ้นมา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่โอ้โหอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานถ้าสงสัยมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับอย่างแรกเลยครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเรื่องของภาษีสร้างความเข็ดหลาบให้กับเลโอเนลเมสซี่มากเหลือเกินนะครับหากว่าใครจำกันได้เนี่ยเมสซี่เคยถูกฟ้องร้องข้อหาเลี่ยงภาษีรายได้จากลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ช่วงระหว่างปี 2007 ถึง 2009 จำนวนเนี่ยอยู่ที่ 3.59 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 157 ล้านบาทเลยนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นมีโทษจำคุก 21 เดือน ซึ่งเรื่องนี้ก็กวนใจเมสซี่อยู่เป็นปีครับเมสซี่เนี่ยแกเคยเครียดถึงขนาดเคยตัดสินใจว่าจะอำลาวงการลูกหนังลาลิก้าสเปนเลยโชคดีที่เมสซี่กับทีมงานตกลงกันว่าพร้อมที่จะจ่ายค่าปรับราวๆ 221,000 ปอนด์ซึ่งก็ประมาณ 9.7 ล้านบาทในปี 2017 ครับเพื่อให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับมันคลี่คลายลง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมสซี่เองเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีบทเรียนเรื่องของภาษีครับการหลีกเลี่ยงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเคสที่นักฟุตบอลเนี่ยโดนกันบ่อยมากไม่ใช่แค่เลโอเนลเมสซี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่บางทีนักฟุตบอลเนี่ยเล่นฟุตบอลอย่างเดียวครับในเรื่องของตัว financial เรื่องของตัวการเงิน แกก็ไม่ได้มานั่งดูนั่งเช็คทุกรายละเอียดเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีผิดพลาดแล้วก็ก่อให้เกิดเนี่ยแหละครับการฟ้องร้องกันได้ แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่เมสซี่จำมากๆเลย ก็จากเรื่องดังกล่าวเนี่ยครับเมสซี่เนี่ยถ้านำเอาเรื่องภาษีมาเป็นเหตุผลหลักในการพิจารณาย้ายทีมเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าแมนซิตี้กับปารีสเนี่ยไม่ใช่ตัวเต็งเท่าไหร่นะครับถ้าเอาภาษีมาตั้งนะฮะจะกลายเป็นงูใหญ่อินเตอร์มิลานขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าภาษีในประเทศอิตาลีเนี่ยจ่ายน้อยกว่าทั้งอังกฤษและก็ฝรั่งเศสนะครับแหล่งข้อมูลนี้นะครับก็ถูกเปิดเผยมาจากทางด้านของฟรานเชสอากิยานะครับนักข่าวจากแคว้นคาตาลันครับบอกว่าอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่ได้เปรียบกว่าเปแอสเชและแมนซิตี้รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบชัดเจนอินเตอร์สามารถจัดการเรื่องการย้ายตัวได้ง่ายมากกว่าใครเพื่อน และเมสซี่จะจ่ายภาษีน้อยกว่าทั้งในสเปนและอังกฤษครับอ่ะมาพอมาถึงตรงนี้คนก็สงสัยเอ๊ะงูใหญ่อินเตอร์มิลานมี กำลังมากพอจะจ้าง Messi ไหมนะครับเรื่องขุมทรัพย์บอร์ดบริหารของงูใหญ่เนี่ยก็พร้อมเปย์เหมือนกันนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ซูหนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปกลุ่มทุนจากประเทศจีนเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ก็เสริมทัพแหลกลานจนเริ่มกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าหาก Messi พิจารณาเรื่องภาษีด้วยอินเตอร์มิลานก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับก็เรายังไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องของการคาดเดานะครับแต่ว่าเรื่องของเงินครับอินเตอร์มิลานจากกลุ่มทุนของจีนเนี่ยผมใช้คำว่าเงินเขาก็ไม่ได้หนาน้อยกว่ากลุ่มทุนที่เป็นเศรษฐีน้ำมันสักเท่าไหร่ครับก็น่าสนใจครับถ้าไปอินเตอร์มิลานจริงจะกลับไปดวลกับคริสเตียโน Ronaldo ที่อยู่กับยูเวนตุสอีกครั้งโอ้โหคราวนี้กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับจะกลับมาน่าสนใจมากๆอีกครั้งหนึ่งเลยครับตัวเลือกสุดท้ายนะครับและดูจะเป็นไปได้น้อยที่สุดถ้าถามใจผมนะครับนั่นก็คือการกลับบ้านเกิดนะครับตัวเลือกนี้ก็ดูจะหักหาน้ำใจบาร์ซ่าน้อยที่สุดนะครับคือ Messi อาจจะแบบขอย้ายกลับไปเล่นยังบ้านเกิดได้ไหมนะฮะ comeback สู่สโมสรนิวเวลโอลด์บอยที่เขาเคยอยู่มานะฮะซึ่ง Messi เนี่ยมักจะพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่าเขามีความคิดที่อยากจะกลับไปเล่นกับสโมสรในวัยเด็กอย่างนิวเวลโอลด์บอยนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดนะครับซึ่งยังงงๆกันอยู่ครับว่าสุดท้ายแล้วจะไปในช่วงเวลาไหนแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือ Messi เองก็ยังคงกังวลนะฮะเรื่องความปลอดภัยและก็สภาพอากาศในเมืองโรซาริโอที่มันอาจจะส่งผลต่อลูกเล็กของเขาทั้ง 3 คนอีกทั้งผลงานของนิเวลโอบอยเนี่ยก็ต่ำกว่ามาตรฐานเหลือเกินนะฮะในช่วงนี้ซึ่งมันก็น่าสนใจตรงที่แบบทีมมัน drop ลงไปแต่ว่า Messi เองยังสามารถเล่นในฟุตบอลระดับสูงได้อีกหลายปีครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับฟอร์ม peak ๆคือมัน drop ลงไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ drop ไปแบบอะไรขนาดนั้นคือ Messi ก็ยังเป็นคงเป็น Messi เหมือนเดิมยังทำประตูยังมีส่วนร่วมแบบ50ประตูต่อซีซั่นเหมือนเดิมส่วนร่วมนะฮะไม่ได้ยิงนะฮะซึ่งมันเยอะมากกับวัย33ปีครับก็เลยคิดว่าระดับ Messi เนี่ยน่าจะลงเล่นในลีกระดับสูงได้อีกนะครับจะมีเหตุผลเดียวที่เป็นไปได้ในการย้ายกลับไปยังทีมบ้านเกิดเนี่ยมันก็คงจะเป็นความต้องการของเขาเท่านั้นเลยครับโดยที่ไม่คิดอย่างอื่นเยอะแยะเลยก็คือไม่ต้องคิดว่าฉันจะได้เล่นแชมเปี้ยนลีกไหมฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่แค่แบบโอเคฉันปลดระวางตัวเองแขวนไม่ถึงกับแขวนสตั๊ดแต่ว่าก็กลับไปเล่นฟุตบอลให้มีความสุขโดยที่ไม่ต้องสนเรื่องของเงินกับสโมสรต้นสังกัดที่เขาเคยย้ายมาอะไรแบบนี้ซึ่งความเป็นไปได้ตรงนี้ผมว่าน้อยน้อยน้อยนะฮะยังมีอีกหลายทีมนะครับที่มีประเด็นไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสคนก็เชียร์ครับบอกว่าเฮ้ยไปเลยไปอยู่กับคริสเตียโน่เลยซึ่งแหมมันก็เป็นไปได้ยากนะครับหรือว่าอีกหนึ่งทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีคนพูดถึงกันแต่ผมก็มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเทียบภาษีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในแง่ของแรงดึงดูดซิตี้อาจจะดูดีกว่าครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาถ้า Messi มากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มใหม่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยกว่าทีมอื่นเยอะมากเพราะฉะนั้นเราเลยหยิบยกมา3ทีมนะครับแล้วก็อีก1 choice ก็คือกลับบ้าน choice สุดท้ายนะครับก็คือยังคงอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปครับโดยที่อาจจะมี1คนที่ต้องลาแต่ไม่ใช่ Messi ครับกระแสข่าวโหมหนักมากนะครับว่า Messi ยังอยู่กับทีมหากบาโตเมลนะครับลาออกจากตำแหน่งแล้วก็เก็บกระเป๋าออกจากบาร์เซโลนาไป Messi ก็อาจจะพอใจแล้วก็อยู่กับทีมต่อได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่า สิ่งที่เมสซี่ประสบพบเจอที่บาร์ซ่าก็คือความไม่ลงรอยกันระหว่างบอร์ดบริหารกับตัวเขานะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่เมสซี่เองมองว่าอาจจะไม่ถูกจริตเท่าไหร่ณเวลานี้มันก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาครับน่าสนใจและน่าติดตามครับตลอดช่วงซัมเมอร์เราจะเกาะติดการเคลื่อนไหวของเลโอเนลเมสซี่ครับว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่เราพูดกันมาทั้งหมดอันสุดท้ายสำคัญสุดเลยนะฮะเลโอเนลเมสซี่ยังไม่เคยเปิดปากพูดที่ไหนว่าเขาจะย้ายหรือไม่ย้ายทั้งหมดเป็นแค่ข่าวจากสื่อเท่านั้นเองแต่ความน่าเชื่อถือณเวลานี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆครับโดยเฉพาะการเข้ามามีบทบาทของคาร์เลส ปูโยและหลุยส์ ซัวเรสในการกล่าวถึงการให้ความเคารพในการตัดสินใจของเลโอเนลเมสซี่มันยิ่งทำให้ข่าวนี้มีมูลมากขึ้นจริงๆแฟนฟุตบอลครับนี่คือดีลที่น่าสนใจมากๆว่าจะจบลงยังไงติดตามไปพร้อมกันในขอบสนามและเกมเองละเลงข่าวและนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวในวันนี้คุณผู้ชมคิดว่าบทสรุปของเมสซี่จะจบที่ตรงไหนแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงอินเตอร์มิลานกลับทีมบ้านเกิดหรือจะยังอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับวันนี้เกมเองละเลงข่าวลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรรอติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ